สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบเอ็ด แท่งก็ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวันก่อนเราไม่ได้วิเคราะห์แต่เมื่อวีคที่แล้วนะครับ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเรียกว่าการการการเบรกนะครับ ผลปรากฏว่าทั้ง Action Market นะครับ ทั้งปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับ ก็ยังทำให้ทองคำไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะก็ยังคงอยู่ทรงๆอยู่ในบริเวณนี้ก่อนนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ โดยมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนั้นกึ่งๆหนึ่งเพราะว่าอยู่ในระดับที่เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะกึ่งๆนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็กำลังทำหลุมจะทำรูปแบบนะฮะ เป็นหลุมนะฮะ เป็นฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะครับ เช้านี้นะฮะ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน หรือว่ายังคงอยู่ในโซนอยู่ในโหมดที่เรียกว่ากำลังเบรกอยู่ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะฮะ ตามระบบนะฮะ เป็นการจบรอบสัญญาณนะฮะ หรือว่ากำลังจะนะฮะ กำลังจะเริ่มรอบสัญญาณชุดนี้นะครับ ยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวีคที่แล้วนะฮะ เราก็วิเคราะห์อยู่แล้วว่าเขาจะวิ่งในกรอบกว้างๆด้วย Action Market นะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขอจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะครับลักษณะการย่อตัวของเขานะครับ เขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับ ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับอย่า sideway ค่อนข้างจะออกข้างนะฮะ sideway ออกข้างนิดหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ตอนนี้เขาอยู่กับศูนย์อันนี้ยัง confirm ว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ส่วนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เมื่อ week ที่แล้วเราจะเห็นว่ามี Divergence เล็กๆอยู่บริเวณนี้นะครับเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะฮะคนที่เรียนไปแล้วก็จะจำได้นะฮะ มีโอกาสที่จะทำ lower high ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆแต่ไม่แรงสักเท่าไหร่ นะครับส่วนเช้านี้นะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่แข็งแรงเลยนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโหมดเดียวกันนะครับยังคงเกือบเกือบอ่อนแรงแล้วก็ไม่มีลักษณะการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนเช่นกันนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นกรอบนะฮะเป็น sideway ออกข้างนะครับหากเราจะวางแผนในการเทรดนะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องการเขียนสามเหลี่ยมนะครับแต่ตอนนี้นะฮะเราก็จะเขียนสามเหลี่ยมแคบๆไว้ก่อนเนาะ นะฮะแบบนี้นะฮะเราจะเห็นว่านะครับระยะไกลนะครับค่อนข้างจะไกลนะครับกว่าจะหลุดโซนที่เป็น เอส ดับเบิลยู ออกไปนะครับก็ยังใช้เวลาอีกหลายวันอยู่นะครับน่าจะสักประมาณอีกสัก สองสาม วันนะฮะวันพฤหัสวันศุกร์ action น่าจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้แบบนี้นะครับนะฮะทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเช้านี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสองแท่งนะฮะสองแท่งนะฮะก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียวนะครับเมื่อ week ก่อนเราก็บอกว่านะฮะมีโอกาสที่จะแกว่งนะฮะค่อนข้างจะอยู่ในกรอบกว้างๆนะด้วย Action Market ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์การลงจะมีไม่เยอะเลยทีน่ามีนิดเดียวเองนะฮะก็รอเข้าสู่โซนซูเปอร์ซะมากกว่าน่าจะถูกนะฮะอาจจะติดแนวนะครับ resistance อ่า อันนี้เป็นแนว support นะครับอันนี้เป็นแนว support ได้จะอยู่แนว support ประมาณพันกว่าจุดนะครับแบบนี้เนาะก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเขาอยู่ในกรอบชัดเจนยังไม่เลือกทางว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับกรอบเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบของวัน week ที่แล้วนะครับ ส่วนเช้านี้นะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ยังไม่ได้อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกราฟก็ยังจะมีโอกาสที่จะยังไม่ค่อยจะเดินทางสักเท่าไหร่ในเช้า นะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับออกข้างนะครับตามระบบยังไม่เกิดแต่ในการเคลื่อนที่ใน ระยะกลางนะครับการวางแผนนะครับเราก็จะตีเส้นเอาเอาแถวนี้พอเนาะนะฮะที่เป็นกรอบนะครับไม่ใช่ trend line นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากรอบสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังไม่สามารถที่จะหลุดกรอบออกไปได้นะครับหากหลุดกรอบจะต้องดู action หรือว่า indicator ส่งเสริมก่อนนะครับถึงจะมีเปอร์เซ็นต์การลงค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์การลงในระยะใกล้ก่อนก็ยังไม่แข็งแรงรอแรงซื้ออ่ะโทษทีรอแรงขายอีกสักหนึ่งชุดก่อนนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับก็เป็นเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะครับนะฮะก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นส่งส่งนะฮะส่งส่งนะครับไม่ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะครับดูจากปัจจัยกระทบต่างๆตั้งแต่ week ก่อนนะครับหรือเรื่องของนะฮะดูที่ดอลลาร์ดิบเนาะเราเรียกดอลลาร์ดิบนะครับก็คือ ดี เอ็กซ์ ดอลลาร์นั่นเองนะครับนะฮะทำให้สมการปัจจัยกระทบค่าเงินฝั่งทองคำของเรายังไม่ค่อยจะเคลื่อนที่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปปัจจัยกระทบนะครับจะต้องกระทบค่อนข้างจะแข็งแรงและเป็นไปตามเทรนด์หมายความว่านะครับหากค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เขาเป็นเทรนขาลงนะครับปัจจัยกระทบยังไงก็ช่างจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวกับ คงที่นะฮะเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีการกระเตื้องบ้างตาม action ที่เกิดหรือว่าความแรงของ action เท่านั้นนะครับนะฮะดังนั้นนะฮะ action ที่จะทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์เป็นเทรนขาขึ้นจะต้องมีปัจจัยประกอบทั้งสามชุดในระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับนะฮะก็พอจะจำกันได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองจะเริ่มเป็นการนโยบายนะครับเป็นเริ่มเป็นแผนก็เป็นเรื่องของนโยบายแนวคิดต่างๆนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรส่วน week นี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่แข็งแรงนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่แข็งแรงก็จะอยู่ช่วงวันพุธเนาะวันพุธวันพฤหัสปลายสัปดาห์ก็ตรงตามแผนที่เราขีดสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู ไว้ใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับเรื่องของ ซี พี ไอ ประจำเดือนเนาะนะฮะผลปรากฏว่านะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเป็นไงนะฮะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งนะฮะก็จะทำให้นะฮะปัจจัยของทองคำของเรานะครับมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นได้อีกหนึ่งชุดก่อนด้วยนะครับลักษณะทางเทคนิคนะครับด้วยลักษณะทางเทคนิคนั้นตอนนี้เขากำลังอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเบรกหรือว่ากำลังฟอร์มตัวให้เกิด การเคลื่อนที่ที่เป็น pattern ก่อนกำลังอยู่ในโหมดที่เป็นปลาย sideway นะฮะปลาย sideway แบบนี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับดังนั้นนะฮะการวางแผนใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงต้องรอวางแผนที่เป็นปัจจัยกระทบแล้วส่งเสริมกับทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆถึงจะคาดการได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับช่วงนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆของกราฟจะเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งที่ก็ยังคงไม่ค่อยจะเชื่อถือได้สักเท่าไหร่ นะครับเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังถดถอยหรือเรื่องของสภาวะที่เป็น inflation ต่างๆนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองก็ยังคงเป็นไปแบบประนีประนอมนะครับไม่มีการหวือหวาอะไรมากมายโดยที่นักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มจะไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในเรื่องของระบบการเงินของฝั่ง ยู เอส นะฮะหรือของธนาคารกลาง Federal นั่นเองนะครับหลายๆคนก็ค่อนข้างจะเริ่มหวาดระแวงนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามนะครับที่เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับจิตวิทยาการเทรดนะฮะลักษณะที่เป็น real time หรือเรื่อง panic ต่างๆก็จะเป็นเรื่องของสงครามนะครับที่ยังคงมีการ ประทุขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทั้งทางด้าน นาโต้เองนะครับทั้งทางด้านยูเครนและทางด้านรัสเซียตอนนี้ก็มีข่าว fake news ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของการปั่นในเรื่องของจิตวิทยาทำให้เกิด panic ในปัจจัยกระทบหมวดที่สามนี้นะครับทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับก็ยังคง บริหารความเสี่ยงด้วยนะฮะนะฮะบริหารความเสี่ยงต่างๆนะครับนะในในเรื่องของตลาดหุ้นเองตลาดอ่าอ่าตลาดหุ้นนะฮะตลาดทองคำตลาดคริปโตตอนนี้ก็กำลังชะลอตัวในการลงทุนรอท่าทีให้เป็นไปตามเทคนิคของนักลงทุนด้วยกับปัจจัยด้วยนะครับเขาถึงจะตัดสินใจที่จะ ลงทุนในระดับที่ค่อนข้างจะใหญ่หรือว่าค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะสูงอย่างตอนนี้นะครับปัจจัยค่อนข้างจะไม่ค่อยคงที่ดังนั้นนักลงทุนจะชะลอการลงทุนในระดับหนึ่งทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงไม่ไปไหนไกลไม่มีแรงกระเตื้องที่เป็นแรงซื้อแรงขายทำให้ตลาดก็ยังคงไม่มีปริมาณ volume ที่ชัดเจนนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ